นี่ หลอกกับ แบบเวลาเฮาหลอกนี่แบบผัวไปก้านมาแต่ก้านยังไขเขาได้
เออ
แบบมันเลิงนะมันคาเดียวมือมันห่างกันโพด
เออ มันล็อกไว้ได้ไหม
แม่นหลอกได้
จังไดพ่ออยู่ที่น้องลูกป่า
โดยพ่ออยู่ท่าเบิ่งในคลิปเลยเนาะพี่น้องมาแต่หาคุดพุ่นว่าเนาะ
เออ
หมานอยู่บ่
สรุปแล้วอันเบาเตียงไปรอบนี้บ่ได้เกี่ยวกับน้องป่าบ่
บ่แล้ววะบ่แม่นเนาะ
เอ อบ่ยัน
อืม
แล้วมาถามน้องแล้วเลยวะ
ว่า บ่ยันว่าไปสุพรรณบุรีอยู่
คิดว่าน้อง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะทางเบาต้าเองอยู่บ้านนาแพกเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้กะยืนอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของ น้องโมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าแนมเข้าไปก็โอ้เนาะทางบ้านทางเฮือนน้องโมเพิ่นนี่ก็ได้ บานวงกบแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้ปูนแล้วพี่น้องเอ้ยได้บล็อกแล้วเนาะแห่ทรายได้แล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ เหล็กมีแล้วบาทนี้ ค่าสร้างมีแล้วบาทนี้เนาะ เอาแสดงว่า ยังถ่าทอ ลงมือเท่านั้นตัวสบาทนี่เนาะ เพราะว่า มีเกือบอยาก ว่าทุกอย่างเลยนะพี่น้องเนาะ บล็อกลูกแก้วมีบ่เลือจังใดแต่ว่าบ่ต้ากะ บ่ทันกล้าเว้าดอกเนาะยันว่าทาง น้องโมเพิ่นได้แล้วก็มี <laughs> ยันคือปูนคือ วงเกาะวงกบคือมื้อนั้นคือเหล็กคือหยังมื้อนั้น บ่ทันมีเด้อว่าซั่น มาแล้วว่าเฮาสั่งแล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> นี่ก็เอาถ้ารอเบิ่งรอชมเนาะทางช่องน้องหมูนำพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่น สิดำเนินการมื้อใดพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้สำเร็จเสร็จสิ้นไวๆพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮือนซานลานแป้นน้องเรานี่ก็เห็นตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยัง บ่แล้วน้ำหมูเทื่อเราเองก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทรงอยู่เนาะเพราะว่าบ่เห็น รถจักรเราพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้า รถจักรอยู่นี่ คนน่าจะอยู่พี่น้อง <laughs> ฮะมื้อนี้ก็แวะเวียนเนาะ ขึ้นมา หาทาง สาวต้า บ่าวนุ่มเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มาได้โดนเติบแล้วตั้งแต่ เข้าไฟพื้นไฟฟ้ายังสำเร็จพุ่นแหละเนาะ แต่ว่า บัดนี้ก็ลงโตแล้วแหละเราก็ได้บัดนี้จังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ยจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้านี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ บ่ได้ลงเนาะคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งซ้ำเนาะทางช่องพ่อน้องมินนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันเด้งออกเนาะให้ยืนยันขั้นตอนที่2อีกพี่น้องโอ้ยจังว่าเพื่อสิ ผ่านเพื่อสิได้นี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อันนี้ก็เข้ามาช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะพอฮอด แสนซับน้ำมูไว้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ ไปเดี๋ยวสิเข้าไป หาทาง น้องต้นกล้าเพิ่นก่อนพี่น้อง FC เพิ่นโอ้ยเนาะถาม ถึกอยู่ ลืมน้องต้นกล้าเพิ่นละบ่ว่าซั่นบ่ไปหาละบ่ <laughs> มาคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสิให้ขึ้นมาคู่มือหรือว่ามาทางนี้ก็ อาจจะบ่ได้มาแน่พี่น้องเนาะมีโอกาสแล้วก็ ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเนาะเพราะว่าเวียกมันก็แล้วแล้วตอนนี้เบิดแล้ว ภูมิไฟฟ้าก็เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> พูดนั่งกดโปดอยู่ เอาเนาะสบายดีเด้อ
แห่ได้พอได้ โดยสบายดีสบายดี
โดย โอ้
เนาะขึ้นเนาะ
เฮ้ย กึ้นทวา ฮะ แต่ว่าบ่มักตีเว้ยผู้นี้ตีเบิ่ง
ดิ
หรือว่าตีบ่สตะ
โอ้ได้สู้ได้เด้อ
คนขี้ข้านนะคนเพลงซีนนี่นะ
ลูกข่อย ขี้ดื้อลูกข่อยนะ
เนาะ
คนฮู้อันนี้นะ ป้าไปใส่กะอยู่
เพลงซีนนี่นะ
เนาะ ลูกข่อยป้าดฝ่ามือฟวดตีขี้ดื้อคักนะ จำว่าเป็นก็คือสิแบบปื้อหือ
ข่อยย่านเพราะว่าพิใจนิดนึงข่อยย่านมายังพอแต่เยา
โอ้ยล่มตึงสะขี้ดินคนตรวจแล้วข่อยเบิ่งคักนะ
เห็นบ่ล่ะเนี่ยจ้ะนะ
สะแล้วบ่เดี๋ยวนี้
วายลงหินคุกกินพึกกุ้มไว้จ้ะ
สะขี้ดินคนตรวจเลยเนาะ
โอ้ยแม่เพิ่นลงเอาโทรศัพท์ให้ข่อยมือน่ะ แล่นน้ำก้นล้มปั๊บลงฮุบควนกุ้มอีกโอ้
โอ้
ยช่างเป็นแน่เลยนอนเกลืองเอาได้
ยเนาะ จังว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อย ว่าอยู่มัน
มัน
สไตล์เดียวกันรถนะว่าอยู่บัดใหญ่มานี่ว่า แต่ว่า
เป็นขี้มูก
เจ้าก็จะสู่เอาลูกตากลมตากอย่างร้ายเลยเนาะมาเท่าใดก็โคโลเคเร อยู่ <laughs> ใช้จะพ่อไปใช้อัน
ไปเอาพื้น
บ่
มาแต่หาที่ซีแล้วก็แกงเฮ็ดกินข้าวแล้วก็ไปเอาพื้น
โอ้ โอ้ไปหากี่ซี่ตะนุ่มมาได้
โอ้
โดย
มึงว่าหูผมเนาะ
พัฒนาเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
ไปหาคู่มือ แบบใบโฮมไว้นะไปมาแล้วขาย ไปมาแล้วก็มื้อขาย
ได้บ่
ฉันแล้วข่อยจังบ่อยาก เข้ามาหาเราอันดุๆนะ
นี่
ได้ละเนาะ
อย่างนั้นชูขึ้น
เพราะว่าการที่เข้าไปดุๆมาดุๆนี่บ่มีโอกาสได้ทำมาหากินพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีโอกาสได้ไปหานั่นหานี่ โดนๆที่ใครแน่ขึ้นมาเลยว่าไปนั่นไปนี่ใครแน่ อ้าว
เอามาเฮ็ดกระด้างเมื่อแกง
โยฉันมันลายก็เอาฉันมันหน่อยแหละว่าเอา
บ่พอได้แกงเฮาซอยเป็นอันนั้นเลย
บ่
เพิ่นได้บางหลายๆนึงมาเฮาก็ซอยเป็นอันนั้นไว้
คือจังได๋จะคือได้ยินว่าสิไปตัดอ้อย
เออตะกี้ว่าสิไปมัดซองว่ะ บัดนี้ผัวว่าเห็นลูกเป็นหวัดอยู่บัดนี้หนึ่งมาก็โอ้ยมันไกลว่ะอย่าไปก็อย่าว่ะ
อยู่ไสน่ะ
บ้านนาทม
ขึ้นไปทางอันอาจจะพรนี่
คุณได้บ่ตาทาง
โรงงานน้ำตาล
บ้าน
โอ้ที่โรงงานน้ำตาลไป
เมียต้อย
เลยโรงงานน้ำตาลไป บ้านนาทมตะกี้ว่าสิไปมัดซองว่ะบัดนี้บัด
ไป ไปเบิดซองก็ล็อกไว้มันก็สิเป็นหยังน่ะแต่ญาติไผสิเอาลูกให้เจ้าไปเบิดซอง
นั่นแหละ <laughs> ตะกี้
น่ะเนาะว่าอุบาทหลายโอ้ย
น้องเบิ้นไปนำว่ะและอาศัยสิเอาให้น้องเบิ้นเอาให้ บัดนี้น้องเบิ้นบัดเพิ่นก็ไปทางหนึ่งบัด
โอ
เพิ่น้ ทางแม่เพิ่นไป
น่ะใครอยู่ดอกเอาก็เราบ่แอบดอก
โดย
ป้าไว้นำแม่น้องหมูเด้
<laughs>
แต่ว่าเที่ยวจิมเจ้าเที่ยวบ่
บ่ได้
โอ้ยจะบ่เที่ยวเกิดป้าไว้บ่ได้แล้วสลูกเนาะ
บ่แล้วไปนอนเลยแหละ
แม่บาดนี้สิไปตัดอ้อยบ่
บัดนี้ไปก็โอ้ยว่าบัดคนก็หลายคันนั้นแล้วก็มันนอนไม่หลับได้ บัด
มันก็คือว่าแหละเนาะ
ยาแล้ว
มัน ผู้นึงไปแล้วก็ผู้นึงอยู่เลี้ยงลูกพี่น้องเนาะลูกเขายังน้อยอยู่เฮาสิฮุบหอบไปนำกันก็ นี่แหละ ลูกเฮานี่แหละเนาะ
แม่นหมู่ก็เว้าหลายคนแน่ว่ะ
แม่นแล้วบาดมันบ่เป็นเนาะบาดมันเป็นพุ่นแหละมันยากเด็กน้อยมันเว้าบ่ทันมันเป็นครับจักมันอยากอิหยังจักมันเจ็บอยู่ไสจักมันเป็นอิหยังเนาะให้ก็แล้วก็แล้วเขาเจ้าจักกุมเฮ็ดบ่
แม่น
ว้าย
บัดนี้เอื้อยก็ว่าเว้าโอ้ยว่ะ
เอาแดกเข้าไปขนมน้อยๆก็สมัครแล้วหั่น กินทุกอย่างเนาะเฉพาะก็โตจัง
กิน
<laughs> คลุดคลุดคลุด
เห็นหมู่กินฉันอายกินหมด ไปลิ้นเฮือนน้องหมอเห็นเพิ่นกินหั่นกินนี่นี่กินน้ำเห็นได้กิน
กินเลย ลูกข่อยตัว หากแตกรถพี่น้องเลย เจ้าก็กินชีก็เอานุ่มเอาน้ำเอานี่มลองดีกว่า
หมดละ มัก
ก็เคยกินอยู่บ่เดี๋ยวชีก็
กล้วยมักกิ เฮ้ยเฮายำให้
บ่ โอ้ยบ่แม่นเบ่งอึแล้วแม่นอีหลีบัดนี้นะเฮิด
โหด
เบิดหน้าแดงแล้วบัดนี้ ใครดอกใช้เป็นเฟิร์สเยอะ
แสดงว่าพ่อเฒ่าเรามาได้มาเมื่อก็เต็มที่มามื้อนี้ก็ใส่อีกแหละ
มันก่อนนะก่อนสิตื่นนอนแต่ละมื้อก็มีแต่ได้แต่บายขี้ลูกไงก่อน บ่
ถ่ายแล้วตื่นนอนเมื่อกี้นี่
ดึงหน้าจนยุ่ง
<laughs>
สว่าแนวรวยก็รวยนะตื่นมาแต่ละมื้อได้บายแต่ก้อนทองคำเหลืองนะว่า เปลี่ยนเพิ่นเฟิร์สให้เพิ่น แต่ว่าตานุ่มเราไปมื้อใดซะ
วิทย์บุญ
เอา
รถเขาสิมาเอา
วิทย์บุญมื้อใดวิทย์บุญ
วันที่10ปลายบุญค่ะ11 12 นี่แหละ
บุญหยังอะนะ
บุญพระป้าพระนี่แหละ
เอาบุญพระบ้านบ้านนี้
นั่นแหละ แม่
โอ้แต่ว่าอ้อยแล้วไว้ก็ได้มาไว้เนาะ
โน่น
แต่ว่าถ้าเจ้าไปแต่เก่าก็ช่วงเดือนนั้นเบิดอ้อย
เดือน3
โอ้เนาะนี่เดือน12เดือน10เดือน12แล้วเนาะ เดือน 12 เดือน 1 เดือน2 เดือน3โอ้
เดือน 3 เดือน 4 ค่อย
4-5 เดือนบ่ได้ซะจังสิได้กลับมาเฮ็ดบ้าน
แม่ เดือน10 ค่อยบางที
มาวันนี้ลูก เป็นบ่าวเลย แต่ใครอยู่มันก็บ่ไกลปานใด
โดย
บ่าวต้าฮู้อยู่เนาะพี่น้องถ้าขึ้นไปนี่แล่นรถบ่พอชั่วโมงดอก ฮอดอยู่
รถเขาสิมาเอาคันไป
ถ้าว่าอยากสะดวกก็ขี่รถเฮาไปเองเฮาจะแล่นมาเฮือนมาซานก็สำบาย
โดย
เพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลปานใดคือเห็นอยู่นะโรงงานน้ำตาลมันจะเว้านี่เลยอันว่าอันนี้ไปนี่
แต่ เลยลงเห็นไป
เลยดงเห็นขึ้นไปนี่มันก็บ่ได้ไกลดอกเพราะว่านี่มันก็ซ้ำดงเห็นแล้วพี่น้อง แต่ว่าแถวนี้มันน้อยเนาะ
แม่นมันตัดแถวบ้านมันบ่พอได้อ้ายแบบ
แป๊บเดียว
แม่น แบบพ้นน้ำบ้านไผก็ไปหลายแล้วมันพอได้ บ่คือแถวผู้ได้หาสุดแล้วสวนนี่ไปต่อสวนนา
มัดหนึ่งละจักพันก็จะ
มัด1,500
มัด 1,500 สมมุติว่า ไปสองคนซะเนาะหอยมือหนึ่งได้อยู่จักแสนแสนปลายสมมุติว่า
โดย ได้ไปแต่เก่าก็ได้
นี่แต่
บ่หลุดมือ300,000สองคนได้
นะเนาะ 300,000โอ้โธ่
300,000 แสนปลาย
พอเวียดไปเบิ่งเยอะคลิปเขาได้บ่ซำนี้อัพลงให้แน่เนาะ
คลิปในรถบ่
โดย 300,000จะกินซะจักมื้อละแสนเนาะโฮม 200,000 ซะ โอเคอยู่
ได้นะ นั่นแหละอยากไปโอ้ยว่ามันบ่คือเด้อว่าตอนลูกอยู่ในท้องว่าผัวนี่ก็
ว่ามันคนละแนวเลย จะแม่นอยู่ ตอนมัน บ่คันคายตอนนี้ยัง บ่เฮ็ดมันเนาะ
โดย
สมมุติเจ้าเอาไปกับ หมู่ต้นอ้อยแช่อยู่เจ้าก็ไปปะลูกไว้ร่องอ้อยหั่นเป็นบ่
แม่น แม่นเลย
ก็คือเห็นแล้วบ่นั้นก็ไปผูกอู้ผูกหยังโอ้ยอันตรายหลาย
น้องเฮาตะกี้ก็ซั่นนั่นแหละอ้ายซ้ำนี่ละถือไป มันนอนไว้ลองอ้อย
แต่ว่าเนาะคือว่าแหละพี่น้องความจำเป็นของแต่ละคนมันก็บ่คือกัน แต่ว่าแต่ข้าวพ่อข้าวแม่เฮาตะกี้ก็เพิ่นก็คือกันเนาะ แต่ก็ปัจจุบันนี้ก็คือกันถ้าว่าเฮาบ่มีผู้เอาให้หรือว่านี่ก็เอาไปได้อยู่แต่ว่าความเสี่ยงวันนี้คือสาวต้าบัดนี้เฮือนเราก็
บ่ได้
มีแล้ว
นี่ หลอกกับ แบบเวลาเฮาหลอกนี่บัดผัวไปก้านมาแต่ก้านยังไขเขาได้ แบบมันเลิงหั้นนะมันขาเดียวมือมันห่างกันโพด
มันล็อกไว้ได้ไหม
แม่นหลอกได้ หลอกก็คือเก้าตัวนี้นี่ ทางนานี่นะ
อันนี้
แม่นทางนานี่ แบบมันห่างขานิ้วมือนี่เด้มันบ่จำ บ่อะลี ฮะ ถามเบิ่งผัวเฮา เออ บ่แบบว่าเฮาขายแล้วเฮามันบีบตัวนี้นะนี่ลูกอันนี้มันนี่เด้
แล้วมันบ่ถึงบ่
แม่นบ่ถึง
บ่ถึง
บ่ถึง
แล้วมันบ่ถึงก็ให้ตานุ่มเราอันหาปาดในห้อง
เพิ่น
ได้บ่ได้บ่
บังนุ่มไปก้านคู่มือเฮาหลอกคู่มือมามก็ขายเขาเองดีได้
บ่แม่นแล้วลักมีกระเจหลายอันบ่
บ่กระแจไปถือ มันไปเจ็บได้บ่ถึง มันเหี่ยวแห้ง อันนี้เห็นบ่ชันๆนี่ค่ะ
โอ้ยมันบ่ถึงบ่ตาย
มันบ่ถึง
ไล่อันนั้นมันหดเข้า
ไล่บ่ถึงเขาต้องได้ตูดมาพี่อีก
แม่น
โอ
ตุดๆไหลค่ะบ่
้ อันนั้นได้ค่ะอัน
เดี๋ยวต้องได้ชิวนี่
บ่ทำบ่ชิวก็ย้ายตัวนั้นออกมาบ่ได้บ่
มันต้องมีสูตรแล้วอย่างไขได้
เลยว่ะ ล็อกบ่ได้คือเก่าอ่ะ
ไขได้ฮะ ไข
โอ้ ดำดีค่ะ เออ
เนี่ยแต่ลูกเราไขแล้วก็เอามือเด้อนี่นะเราไขกันเนี่ย
ว่าส่วนหลายมันไปจำได้
มันเหี่ยวเด้
แม่มันเหี่ยว
แม่นได้เอามือเด้อ
มันเหี่ยว แต่ว่า ก็มีอยู่วิธีแก้คือว่าเนี่ย ฝุ่นตัวนั้นแหละ ลองง่ายตัวนั้นออกมา ได้บ่ ดู
บ่ได้เด้
ได้บ่
บ่ได้นี่แต่ว่าเขาต้องมีเปลี่ยนนี่ออกมา
มันสั่น
ก็บ่ล็อกมันผูกคัดเอา
เด้เชือกเฮามัดเด้ตรงนี้
เอาอยู่ในบ่ได้มีบ่ล่ะ
ได้
ก่อนล็อกนี่
เฮาอ่ะล็อกแน่เฮามัดแน่
ตัวมันยังดีอะใช้งาน
จำผู้เจ้าอยู่ในแล้วล็อกอยู่ในพุ่นแล้ว ยาวแล้ว
และล็อกอยู่ในแล้วออกทางนี้
แล้วก็ฉันบอก
เด้ว่าตา เบิ่งนี่
แม่น
ห่างแฮง
บัดนี้ฉันบอกล็อกอยู่นอกบัดนี้ ฉันบอกล็อกอยู่นอกเวลาบ่อยู่ก็ซื้อกระแจน่ะมาใช้
โดย
กระแจใช้เป็นอยู่ติกระแจ มันก็ได้แหละมันสิเป็นหยังเพราะว่าเอาเนาะพ่อมันเว้ายังบ่สุด คืออันนี้น่ะสาต้าเรามีเฮือนแล้ว
โดย
ให้อยู่เฮือนซะเนาะให้อยู่เฮือนให้ผัวนี่ไปหาซะสินะเพราะว่าเสริมสร้างลูกใหญ่ เพราะว่าข้าวน้ำจำปาเฮาก็บ่ได้ถึงขั้นว่าข้าวขัดแรงแกงขัดง่ายเนาะก็ยังหาถั่วหาทันอยู่สินะ ผู้หนึ่งหาก็ดีกว่าบ่หาจักคนสินะ
โดย
ถ้าว่าสิฮุบลูกฮุบเต้าลุงทุงทังไปมันก็อยาก <laughs> อยากลำบากอยู่นะ เฮาผู้ใหญ่นี่ใครแน่
แม่น
จำบาดมันบ่เป็นเนาะบาดมันบ่เป็นอิหยังก็ดีไปพี่น้องเนาะยันบาดมันโซ่แหละ เนี่ย นี่แหละสามีเพิ่นก็อยากมานำอยู่นะอยากมันคือเว้าแล้วเบื่อเนาะพี่น้องเนาะอยู่เอาลูกอยู่เฮือนแต่ละมื้อแต่ละมื้อเบื่อ อยากออกมาเห็นข้างนอกอยากไปนำโน่นนี่นั่นห้าวอยากขับรถอีกก็พอพูด บ่อยากให้ไป บ่อยากให้ไปนึ่งพี่น้องเนาะยันแบบ จังใดให้อยู่เฮือนอยู่หยังแล้วเอาลูกเอาหยังไปซะบ่อยากเอาติดรถติดรางไปเรื่อยลูกยังน้อยพี่น้องเฮาแนมบ่เห็น แนวนี้อันนี้ความคิดบ่ต้านะ ใหญ่ก่อนนะ
โดย
อย่าอดเอาอีกปีนี้ปีหน้าค่อยว่าตัวโอ้ยตีได้ขั้นไรคุบมันพูด ให้ย่างจะแจ๊ะจะจะเป็นยังไข่เด้เว้ย ก็เป็นเว้าเป็นหยังเนาะอยากกินน้ำอยากกินในอยาก
แม่น
เป็นหั่นเป็นนี่เว้าได้ใครแน่ท่วงหั่นท่วงนี่ไปมันโดดน้ำรางกับใครแน่
อ่ะไปเอาเห็ดให้ก่อนยัน
พอ
มาเมื่อ
หาดว่าแล้วนะมานี่เด้อเนาะ
บ่ไปไทย
บ่เบ่งเชียวบ่มื้อ
ไปเอาเห็ด
บ่ ชำบ่ลายบ่เอาเด้อ
บ่หลายได้
ชำมาหน่อยแล้วไว้กินเอง จำเดือกินเดือใช้จังไห้เนาะมื้อเนาะโอ้ย
หาถุงก็เด้อ
ตูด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  นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงโอ้ยตัวนี้ เอา เอา ไปบอกพังความไปบอกพังความให้ได้ บ่กินหลายย้อนกินขนมหลายแล้วขี้มูกตันดังกึกอยู่ฮะ โอ้ ผู้แม่กับลูกอยากกินหยังก็งับเขาเลย นี่ <laughs> บ่ตา บ่ตา หวานได้แล้วก็ไปเต้นแค้นครับ เอาพ่อกินฟังความแม่โตนี่ เห็นบ่ขี้มูกตันย่อยปืดเด้ กินแต่ข้าวกับนมก็รู้แล้วนี่ บ่ฟ้าวกินซีนหลายเด้อยันพุงใหญ่เด้อ แม่ตีมวยบ่เก่งไง
เบิ่งเบิ่งเท
หันใจยากเลยพี่น้องเนาะถือถาดถือถาดเด้อ เบิ่งกล้ามนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเผาเบิ่งดูกล้าม ปอกล้ามใหญ่แท้เฮ้ยโอ้โห เบิ่ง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 จ้อนจ้อนจ้อนกันเชื่อกล้ามใหญ่นี่ ปอนี่ โชว์อัน ประตูมีตู้เบิ่งด้วยนี่ เบิ่งแน่นี่ กล้ามนี่ตึงๆนี่ปู้ เบิ่งนี่เบิ่งนี่ โชว์กล้ามโชว์กล้าม ให้บ่นี่ อ้าว <laughs> คือน้องแววตาก็ลงไปหาน้องปลาเนาะได้ขึ้นมาแล้วบ่
ซอยเป็นแบบนี้แหละ
ว่าแสดงก็ได้หลายเต็มเลยเนาะจึงได้ฮอด
โอ้
สองจุกพู
หาย
ขอบใจหลายๆเด้อยังอ่อนอยู่เด้
<laughs> ยังอ่อน
อะไรเนาะ
บ่แล้วแบบ
โอ้พอดี
มันก็แข็ง
พอดีเขียวลัง
เลยยังอ่อน
พอดีแล้วพอดีชุบจะพอดีชุบเอาขอบมุกขอบใจละลาย
เออ
ไปได้ไฟฟ้า โอเคอยู่ติ
โดย
แล้วก็แม่เพิ่นให้ถามอยู่อันเข้าห้องน้ำอะนะเพิ่นถามเจ้าอยู่บ่ ข้อยก็บ่ได้ช่างอันนี้กับอ้ายเราพอ
เพิ่นโทรมาถามเฮาอยู่ตอน
ดอก
แม่อ้อยเด้
ตัวห้องน้ำห้องเดียวเพิ่นว่า
โดย
ถามเบิ่งเจ้าว่าเจ้าถามเราก็ได้เพราะมันอันเดียวนึงดอกเจ้าถามมันทางไฟเพิ่นก็ได้ ว่ามันเฮ็ดใดใดเจ้าก็บอกเพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวนึงแต่ว่าเว้าว่าอันเดียวก็4-5
โดย
แสนนะยอม
<laughs>
อันนี้
บ่ใส่ก็ย้านหน่อย <laughs> บ่มันก็แบบมันก็เฮืองอยู่แบบเฮาใต้เฮือนครัวแบบมันก็ส่งเขาอยู่
อันแม่นชื่อใช้เอง เดี๋ยวสมมุติว่า 500,000เอาเว้าตามหลัก
มันก็เฮือง
อันนี้เลยสายไฟสตาร์เราก็มีอยู่ชื่อเอาแต่ดอกมันก็บ่มันนะ
เออ ซื้อแตะดอกแล้วมาต่อเอง
<laughs> บ่หมดว่า200,000แล้ว <laughs> เอาพูดอ้อยๆมาแล้วบาดนี้เนาะ เอ้ยเนาะเพิ่นมักม่วนเด้นี่เนาะ เอาพยายามเว้าหลายๆพี่น้องไปพูดน้องแววตาก็คือย่างอันพอแต่ต่อยมาเป็นตาได้อันถ่ายคลิปอยู่บ่ เนาะ เอาไปอยู่แม่ตัวก่อนอ่ะ เอาไปอยู่แม่ตัวก่อนอ่ะ ตะนุ่มไปหาพื้นตะนุ่มติ
พื้น แล้วยันพี่ป้องงัวมาเลย ของงัวป่อยได้หยัง
เบิ่งพี่น้องเนาะ เพิ่นพัฒนาไปหาจีซี่เด้เดี๋ยวนี้นะ ดี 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 พี่น้องเนาะ โลหนึ่งเท่าใดก็สาวต้า
โล 30
โอ้ โล 30 พัน พี่น้องเอ้ย โดย คือเห็นแต่คราวกี้เลย แต่คราวกี้ โอ้ยเนาะ ปืนต้นกี่ซี่พี่น้อง โล 5,000 กีบ บืนตะมูตะแอะ ฮะ ฉันคือสิได้ขอโตจบคลิปก่อน เพิ่นเปิดเพลงแล้ว อ้อยๆ อยู่
โดย
ขอบใจหลายๆ เด้อ เด้อ โดย โดย เอา สบายดี สบายดีเนาะ <laughs> มา สาวเฮาก็ได้ คือสิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวแก้วโทรมาเมื่อกี้นี่ โอ้ย เพิ่นว่ามีพ่อฮักเนาะ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นมาบ้านมาเฮือนนี่แหละ แล้วก็เพิ่นชวนกินข้าวสามัคคีว่าซั่น มื้ออื่นเช้า อยู่เฮือนสาวแก้ว
คิดว่าตอนแลงนี่ซั่นดอก
บ่ ถ้าจะตอนแลงก็โธ่ พอดีได้หิวข้าวพอดีเนาะ เอา จะมาอำลังสบายดีก่อนเนาะ
สบายดี
จั่งใดพ่ออยู่ตี้น้องลูกปลา
โดย พ่ออยู่ ถ้าเบิ่งในคลิปเลยเนาะพี่น้อง มาแต่หาขุดพุ่นล่ะเนาะ
มาอยู่บ่
สรุปแล้วอันบ่าวเตียงไปรอบนี้บ่ได้เกี่ยวกับน้องปลาบ่
บ่ ลาวว่า บ่แม่นเนาะ
บ่ ยันว่า
ถามน้องนั่นแหละว่า
บ่ ยันว่าไปสุพรรณบุรีอยู่
ปลาบ่ว่าเห็นว่าบ้านเกิดลาว
เอา บ่แม่นว่าบ่าวต้าบ่เอาได้นี่ นี่ อันพ่อก่อนเพิ่นแชทมาหาบ่าวต้าอีหลีได้ เด้อ เอาไว้ ใช่วะ เอาก่อนพี่น้องเนาะ
นี่ พ่อ เรื่องเว้นว่า
ใช่
กายแล้ว
ใช่
ลุมลุมลุม
แสดงว่าบ่าวเวียดก็พ่อเพิ่นแชทหาลูกบ่
ช่วงหนึ่งเพิ่นแชทมาอยู่
ใช่ว่าเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พังใหม่ๆ มันมาดเมื่อคืนนี่ นี่ นี่ แม่นบ่
บ่าวต้า เห็นว่าบ่าวเตียงจะพาน้องลูกปลามาที่จังหวัดสุพรรณบุรี เขาจะมากันวันไหน
อันนี้
พอเราเข้าใจผิดไปว่าอันว่าเตียงสิพาน้องปลาไปจักซะ
จักแล้วเนาะ
เอาก็ว่าบ่ได้เนาะ
แต่จังว่าบ่าวต้าก็เลยว่าเพิ่นไปแล้วว่าซั่นน่ะนะ แต่บ่ฮู้ว่าไปแบบใด
เวียกหยัง
ก็ยังถ้าสรุปในอ้ายเราแล้วเนาะ <laughs> เอา โอเค ซั่นเนาะ เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง ก็คือจะได้ขอตัวกลับก่อน นาทีเวลาก็ยาวเลย ก็ค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเนาะ เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย